สวัสดีครับท่านผู้ชมคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมคัรับ
บ ต้องใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ศักราชใหม่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ฮะ
นะครับนี่เป็นตอนแรกของรายการเจาะใจ
ปีนี้เป็นปีแห่งความสุขนะครับพี่ดูเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ เพราะอะไรครับ
สองพันห้าร้อย
อ๋อ สองห้าห้าห้า
<laughs> ถูกต้องครับ
นั่นเองนะครับบรรยากาศก็ยังหนาวเย็นสบายนะครับหลายๆคนก็ยังพักผ่อนอยู่กับครอบครัวหลายๆคนก็ยังอยู่ในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวเติมพลังไฟให้ตัวเองเพื่อจะได้กลับมาทำงาน
ครับ ฮะ ครับ
อย่างปีใหม่น้องโด้ไปไหนมาครับ
ตามสัญชาตญาณคนต่างจังหวัดนะฮะก็ต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านนอกกันหน่อยพี่กลับไปเยี่ยมบ้านที่หนองคายครับ
ครับ ไปเมื่อบ้านที่หนองคาย
แมนครับ
หาอีพออีแม่
ถูกต้องครับ
เออ
แล้วคุณสัญญาล่ะครับอ๋อมวนอยู่แล้วครับ
คือสิม้วนหลายนะ <laughs>
<laughs> รถติดหน่อยคนเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับแต่เราก็ดันด้นไปถึงบ้านเรา
แต่ก็มีรอยยิ้มของครอบครัวรออยู่
ถูกต้อง ครับ
นะฮะส่วนผมก็อยู่กับครอบครัวเล็กๆที่ที่ที่บ้านเหมือนเดิม
ฮะ ครับ
ก็ซ่อมบ้านครับ
เอาบ้านโดนน้ำท่วมเหรอฮะ
ไม่ท่วมครับซ่อมเพราะว่าป้องกันไปเยอะต้องแบกกระสอบทรายออก <laughs> ต้องเอาไอ้ที่ไปโปไว้เอาซิลิโคนแกะออกพอแกะออกสีออกตามมาด้วยทาสีออกใหม่อีกอะไรอย่างงี้ก็ซ่อมบ้านกันไป
ฮะ ครับ
ก็เป็นกิจกรรมไปนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสามัคคีระหว่างพ่อแม่ลูกแล้วกัน
ใช่ครับก็ปีใหม่เราก็มีเรื่องราวดีๆของเจาะใจมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งผมเชื่อว่าปีนี้ขึ้นทศวรรษที่สามแล้ว
ครับ ครับ
ในทุกปีที่ผ่านมาเราก็มีความตั้งใจมอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเนื้อหาสาระดีๆกำลังใจที่ดีความสนุกสนานที่ดี
ครับ
นะครับอย่างวันนี้เราเริ่มต้นตอนใหม่ด้วยเรื่องราวดีๆของคนไทย
โอ้
ที่มีจิตใจดีงาม จำได้ใช่ไหมปีที่ผ่านมาน้ำท่วมมีความเดือดร้อนแล้วเราบอกไปในรายการว่าถ้าช่วยกันได้
ฮะ ครับ
ถ้ายังมีกำลังช่วยได้น้ำแห้งแล้วก็ยังต้องช่วยอยู่
เพราะว่าเรามีโครงการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับวันนี้คุณแม่บ้านคนไทยที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเยอรมนี
ฮะ โอ้โหมาไกลซะด้วย
ครับได้กลับมาเยี่ยมบ้านแล้วก็นำเงินของคุณแม่บ้านแล้วก็ชาวไทยที่อยู่ที่นั่น
ฮะ
มามาบริจาคในรายการเลยครับ
หอบหอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
ใช่ครับ ขอต้อนรับคุณบุญยนุชวากเนอร์นะครับกลุ่มแม่บ้านคนไทยจากเมืองลุกวิดฮาเฟนมันไฮม์ประเทศเยอรมนีครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสัวัสดีครับ
บ
ต้องต้องบอกว่า
เชิญครับ
Guten Tag
Guten Tag, wie geht es Ihnen?
Guten Tag อาจจะเป็นสปอร์ตเฮด
เออ อะไรฮะอะไรเฮ้
ฟังไม่ออกใช่ไหม พี่ก็ฟังไม่ออก
ถามว่าคุณสบายดีเหรอคะ
สบายดีอ๋อสบาย
ค่ะ
อ๋อ
ดีครับ
ค่ะ
มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านที่เมืองไทยกี่วันครับ
เจ็ดอาทิตย์ค่ะ
โอ้เจ็ดอาทิตย์เลยเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้มายาวทีเดียว
โอ้มายาวถือว่ามายาว
ค่ะ
รู้ข่าวสารจากทางรายการคือคนไทยที่นู่นดูเจาะใจกันเยอะขนาดไหนฮะ
ทุกคนค่ะเพราะว่าเรามีโกลบอลไทยจะเป็นของรายการช่องห้า
โอ้ อ่า
เราก็ติดตามรายการเจาะใจกันมาค่ะ
คือ เจาะใจมาก็ดูกันทุกบ้านเลย
ค่ะ
ว้าว
เรามีไทย
แล้ว
Global Network ที วี
ฮะ
ค่ะค่ะ
นะฮะออกอากาศไปทั่วโลกโดยเฉพาะยุโรปนี่จะได้ดู
ค่ะ
ครับ
นะฮะได้ติดตามชม
ค่ะ
แล้วยังไงครับเกิดแรงบันดาลใจยังไงครับ
ก็วันนั้นดูกันหลายคนก็เปิดดูเฮ้ยคุณดูเขาพา รายการเนี่ยไม่วันนี้ไม่มีรายการอัดแต่ว่าเอาไปช่วยน้ำท่วม
อ่า
เราก็มองโอ้ยน่าสงสารนะแล้วก็ได้ยินคำนี้คุณหนูบอกว่า
อืม
น้ำลดแล้วเราก็ยังต้องช่วยกันอีกก็เลย่
ใช
นัดกันกินข้าวแล้วก็
ครับ
ก็คุยกันค่ะก็นั่งทานกาแฟกันแล้วก็ใครมีกำลังทรัพย์ในวันที่ห้าของกลุ่มพิดานะคะกลุ่มพิดาก็จะกินข้าวกัน
ไปรวบรวมกันยังไงฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ เอาตังค์ที่มารวมกันบริจาคกัน
มารวมบริจาคกัน
อืม
ครับ
แล้วพอวันที่สิบเก้าพอดีทางวัดไทยนะคะเขาจะจัดงานลอยกระทง
ครับ
เราก็ไปตั้งโต๊ะบริจาคแล้วก็โดยที่แม่บ้านคนนั้นก็ทำขนมเค้กมาเอาเอาไปแฟร์ขายแฟร์ทำกับข้าวมาเข้าค่ะ
อ๋อขายเค้กเอาเงินเข้าการกุศล อ่า
อืม
อ่า
ก็ได้มาเป็นจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ยูโรค่ะยูโรค่ะ
พันแปดร้อยยูโร
ยูโรค่ะ
ครับ
นะฮะพอกลับมาเมืองไทยแลกเป็นเงินไทย
ค่ะ ได้เจ็ดหมื่นสองพันกว่าก็เลยรวมสมทบไปเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน ค่ะ
เจ็ดหมื่นสามพัน บาทครับจะช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่ตอนนี้น้ำลดแล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องซ่อมบ้านกันอยู่
ก็ต้องเยียวยากันต่อไป
ค่ะ
นะฮะได้ครับผมเป็นตัวแทนรับมอบนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับอนุโมทนา สาธุในน้ำใจ
ดีค่ะ
คนไทยนะครับให้มาเป็นเงินสดเลยนะฮะ
ฮะบริษัท เจ เอส แอล Global Media ร่วมกับปูนเสือครับ
ครับ
แล้วก็พันธมิตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินนักแสดงจะลงพื้นที่ครับในการฟื้นฟูการซ่อมบ้านเรือน
อืม
แล้วก็จะมีการแนะนำการซ่อมบ้านเรือนที่ถูกต้องด้วย ปรับภูมิทัศน์อีกต่างหาก แล้วก็มีจิตอาสา
สินค้าราคาถูกความบันเทิงจิตอาสาก็มาร่วมได้
เยอะแยะมากมาย ใช่ครับ ติดตามรายละเอียดครับ ใครอยากเป็นจิตอาสาร่วมกับรายการของเราก็เข้าไปใน Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจาะใจ
ครับฝากถึงคนไทยในในในประเทศต่างประเทศทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการอยู่พวกเราทุกคนกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านไม่ลืมประเทศไทยไม่ลืมคนไทยที่ถือว่าเป็นสายเลือดเดียวกันนะครับแล้วก็ขอให้ท่านดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามนะครับขอบคุณไปถึงพี่น้องชาวทุกท่านชาวไทยที่อยู่ในทุกประเทศนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะเริ่มต้นรายการด้วยความรู้สึกดีๆนะครับจากคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศได้โอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านก็มาช่วยเหลือกันนะครับ
ฮะ ครับ
มาถึงเนื้อหาของเจาะใจ
วันนี้
ในวันนี้นะครับเราได้รวบรวมเรื่องราวที่ถือว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้นำเสนอเรื่องราวดีๆหลายเรื่อง
ครับ
นะครับทั้งแรงบันดาลใจทั้งความสนุกสนานเรามีโอกาสได้ต้อนรับแขกรับเชิญระดับประเทศคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกมาแล้วคงจำกันได้นะครับคุณคายเมนาด
โอ้โห
ที่บอกว่าความพิการของเขาไม่ได้เป็นความพิการ
ครับ ผมเชื่อครับ
จำได้ไหมจำได้ไหม
โอ้ยจำได้แม่นครับ ติดในสมองตลอดชีวิตครับ
คงจำกันได้ว่าเคนโดเนี่ยมีโอกาสได้ปล้ำกับคุณคายเมนาดนี่คนที่เคนโดหนักประมาณเท่าไหร่
ผมหนักประมาณแปด
เอาตอนนั้น
แปด แปดสิบ
แปดสิบเขาหนักประมาณเท่าไหร่นะ
ฮะ หกสิบกว่ากว่าเออห้าสิบกว่าฮะฮะ
ไม่ถึง ไม่ห้าสิบกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าไม่มีแขนไม่มีขานะฮะก็ใครจะเชื่อว่าแปดสิบกว่านี่โดนยำหมดสภาพ
เละตุ้มเป๊ะฮะ ไม่ใช่หมดสภาพธรรมดาครับ เรียกว่าขายหน้าทั้งประเทศครับพี่
ร้องแอะแอะแอะอย่างเงี้ย
เหมือนเขียดโดนรถทับฮะ
โดนรถทับนะคล้ายๆอย่างนั้นนะ
แอบแอบกันไป
ก็เดี๋ยวเราก็คงจะได้ มีโอกาสได้จัดรายการแบบนั้นอีกอาจจะมี
ฮะ
The Moment สามในปีนี้
มีแน่นอนครับกลางปี
อ๋อมีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคอยติดตามข่าวนะครับแรงบันดาลใจดีๆเรายังมีนำให้อยู่เสมอๆนะครับแต่ตอนนี้ในช่วงต้นของรายการเห็นเราอยู่กันสองคนแบบนี้ก็แสดงว่ามีคนหนึ่งไม่อยู่น้องสิงห์
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ติดภารกิจไปต่างประเทศนะครับแต่ว่าเราก็ให้น้องสิงห์มาสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่ดูพี่เคนโดสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะที่ไปร่วมรายการด้วยไม่ได้นะฮะยังไงก็ตามในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะฮะขอให้แฟนๆเจาะใจทุกท่านนะครับผมแน่นอนความสุขความเจริญเราก็อวยพรกันเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ในปีหน้าเนี่ยทุกคนได้รับพร้อมๆกันร่วมๆกันคือ ประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ความเข้าใจใหม่ๆ แล้วก็โลกที่เปิดกว้างออกไปครับผม
คุณผู้ชมครับ นอกจากคืนนี้จะได้รับแรงบันดาลใจมากมายจากรายการเจาะใจตลอดทั้งรายการแล้วนะครับเรายังมีของขวัญมามอบให้ตลอดทั้งรายการผ่านทาง
ครับ
Facebook ด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าไปคุยกันได้เลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจาะใจครับ ของขวัญวันนี้มีมากมายครับ มีอะไรบ้างครับพี่ดูครับ
อ้าวหนังสือบอกง่ายๆเลยว่ามีหนังสือหลายประเภทที่เชื่อว่าหลายๆเล่มท่านจะชื่นชอบแน่ๆ
ฮะ
เอาเล่มแรกก่อนเลยครับ
เล่มแรกนะครับร้อยแรงบันดาลใจเจาะใจทศวรรษที่สามครับเป็นการรวบรวมแขกรับเชิญหนึ่งร้อยท่านที่สร้างแรงบันดาลใจอ่ะอยากได้เข้าไปใน
นะฮะนี่
Facebook กัน
เล่มที่หนึ่งเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับ
ครับครับ
เล่มที่สองเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารของคุณแม่ของพี่กิ๊ก Mama Secret
อ่า ถูกต้อง
ความลับในเชิงของอาหารนะครับก็ท่านก็มีโอกาสจะได้รับแล้วก็เล่มถัดไปก็จะเป็นหนังสือธรรมะชำระหนี้
ฮะ
ของพี่ตะทรงกฎพยัคฆพรนะครับแขกรับเชิญในรายการของเราหนังสือภูเขาเคลื่อนได้ของคุณสรินทร์เมธีวัชรานนท์หนังสือหัวใจไม่มีข้ออ้างของคายเมนาดเล่มนี้ต้องอ่านกันเลยทุกคนทีเดียวนะครับ
เยี่ยมมาก
ผมมาไปให้ลูกอ่านด้วย
ครับ
นะครับหนังสือฮีโร่จอมมหาบุรุษและสุดยอดโยมในดวงใจของพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับหนังสือมะเร็งหัวเราะของคุณซ่าหมาวอครับ
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาพบกับของขวัญกล่องใหญ่ที่เราจะมอบให้ในรายการเจาะใจครับสักครู่ครับ